สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ PINK LIGHT Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนท่อนโซโล่กลางเพลงวณิพกนะครับของคาราบาวนะครับ เห็นเพื่อนๆนะครับขอกันเข้ามาเยอะนะครับวันนี้ก็เลย มาทำคลิปให้ดูกันเลยนะครับ สำหรับเพลงนี้นะครับจะอยู่ในคีย์ของ D minor นะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆนะครับตั้งสายกีตาร์มาตรฐานนะครับตั้ง E ตรงนะครับ standard นะครับ เพลงนี้นะครับช่วงโซโล่กลางนะครับจะเล่นอยู่ในบล็อกนี้นะครับ ในตำแหน่งนี้นะครับ ค่อนข้างเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ตำแหน่งประมาณเฟสที่ 12 นะครับ แล้วก็จะมีลักษณะการเล่นโน้ตสั้นนะครับ โน้ตสั้น จะเป็นการเล่นแบบนี้นะครับ ดีดแล้วก็ใช้ปิกแตะนะครับ แบบนี้นะครับจะมีเยอะนะครับใน ช่วงโซโล่กลางนี้นะครับ คราวนี้นะครับเรามาดูกันเลยนะครับ โน้ตแรกนะครับจะอยู่ที่สาย 4 นะครับช่องที่ 12 นะครับ แล้วก็สาย 3 ช่อง 10แล้วก็ 12 แล้วก็กลับมา 10 แล้วก็สไลด์ 12 มา 14 สาย 3 นะครับ เล่นรวมกันนะครับ นะครับตรงนี้นะครับพอเวลาเล่นจริงนะครับจะเป็นการ เข้าโน้ตที่เร็วนะครับลักษณะการเข้าโน้ตเร็วนะครับเล่นจริงนะครับจะเป็นแบบนี้ นะครับ ตรงนี้นะครับการเข้าโน้ตเร็วโน้ตช้านะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับไปฟัง ต้นฉบับดูนะครับว่าตรงไหนเข้าเร็วเข้าช้านะครับ ตรงนี้จะไม่ได้อธิบายไปทั้งหมดนะครับจะอธิบายแค่ทางนิ้วนะครับว่าเล่นยังไงนะครับ นะครับ ท่อนต่อไปนะครับ สาย 1 ช่องที่ 10 นะครับ ตรงนี้เป็นโน้ตสั้นนะครับ ดีดแล้วก็ใช้ปีกแตะนะครับ เป็นลักษณะการเล่นสำเนียง นะครับ ต่อไปนะครับ สาย 2 ช่อง 13 ตรงนี้ก็โน้ตสั้นเหมือนกัน นะครับ ต่อไปนะครับ สาย 3 ช่อง 12 นะครับ ให้ดันขึ้นไปก่อนนะครับ ครึ่งเสียงนะครับ แล้วก็ดีดนะครับ แล้วก็ผ่อนลงมานะครับ ก็จะเป็น นะครับ ต่อไปนะครับ สาย 3 ช่อง 10 แล้วก็ 12 แล้วก็ 10 แล้วก็ขึ้นมาสาย 4 ช่อง 12 แล้วก็ 10 แล้วก็ 12 แล้วก็สาย 3 ช่อง 10 แล้วก็สาย 4 12 โน้ตสั้น นะครับ ก็จะเป็น นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการเข้าโน้ตเร็วนะครับ ตรง ช่วงที่ขึ้นมาสาย 4 นะครับ นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ท่อนต่อไปนะครับ สาย 3 นะครับ ช่อง 12 นะครับ ดันขึ้นไปก่อนนะครับ ครึ่งเสียงเหมือนเดิม แล้วก็ดีด แล้วก็ค่อยผ่อนลงมานะครับ พอผ่อนลงมาแล้วนะครับ แล้วก็เกี่ยวมาช่องที่ 10 นะครับ ตรงนี้จะเป็น จะต่อเนื่องกันนะครับ จะเป็น แบบนี้นะครับ ดันขึ้นไปนะครับ ครึ่งเสียงแล้วก็ดีดผ่อน แล้วก็ pull off นะครับ เกี่ยวนะครับ มาที่ช่อง 10 นะครับ ต่อไปนะครับ สาย 3 ช่อง 12 นะครับ จะเป็นแบบนี้ ต่อไป สาย 3 ช่อง 10 แล้วก็ช่อง 9 นะครับ hammer on มา 10 แล้วก็ pull off นะครับ จะเป็น hammer on pull off รวมกัน นะครับ ก็จะเป็น นะครับ แบบนี้ต่อไปนะครับ สาย 4 ช่อง 10 โน้ตสั้น โน้ตสั้น 2 ครั้งครับ แล้วก็ครั้งที่ 3 สไลด์มา 12 นะครับ ก็จะเป็น นะครับ นะครับถึงตรงนี้แล้วนะครับท่อนต่อไปนะครับ สาย2นะครับช่อง13ดัน1เสียงเต็มนะครับ แล้วก็ผ่อนลงมานะครับ ต่อไปสาย1ช่อง10แล้วก็สาย3ช่อง12นะครับ ดันขึ้นไปก่อนครึ่งเสียงเหมือนเดิม แล้วก็ผ่อน ลงมานะครับ ก็จะเป็น นะครับ ต่อไปนะครับ สาย3ช่อง10แล้วก็12แล้วก็กลับมา10ต่อไปขึ้นมาสาย4ช่อง12แล้วก็10แล้วก็12แล้วก็สาย3ช่อง10สาย4 12สาย3ช่อง10นะครับก็จะเป็น นะครับ ถึงตรงนี้นะครับต่อไป สาย3ช่อง12ดันครึ่งเสียงนะครับ แล้วก็ผ่อน แบบนี้นะครับ เล่นรวมกันใหม่นะครับทวนใหม่นะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ สาย3ช่อง10แล้วก็12แล้วก็กลับมา10แล้วก็ดีดอีก1ครั้งครับแล้วก็ดึงโน้ตออกมาที่ช่องที่9นะครับจะได้เสียงแบบนี้นะครับ นะครับถึงตรงนี้นะครับ ต่อไปสาย4ช่องที่10ดีดเป็นโน้ตสั้นนะครับ3ครั้ง นะครับ3ครั้ง แล้วก็สไลด์มาครั้งที่4นะครับสไลด์มาช่อง12นะครับ นะครับต่อไปนะครับ สาย 4 ช่อง 10 แล้วก็สาย 5 ช่อง 12 ดีดแล้วก็ดึงโน้ตออกมาที่ช่องที่ 10 นะครับ นะครับเมื่อกี้ถึงตรงนี้นะครับ ถึงสาย 5 นะครับ ดึงโน้ตออกมาที่ช่อง 10 จาก 12นะครับแล้วก็ต่อไปนะครับ จบที่ตัวโน้ต จบในท่อนนี้นะครับจบที่ สาย 5 ช่องที่ 8 นะครับก็จะเป็น แบบนี้ครับ ถ้าตรงไหนอธิบายผิดนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับท่อนโซโล่ค่อนข้างยาวนะครับแล้วก็ซับซ้อนด้วยนะครับ นะครับ เราก็จะได้แบบนี้นะครับ ท่อนต่อไปนะครับ สาย 2 ช่อง 13 นะครับดันเสียงเต็ม 1 เสียงเต็มนะครับ แล้วก็ ดันค้างไว้นะครับ แล้วก็ใช้นิ้วชี้นะครับเล่นโน้ตสาย 1 ช่อง 10 นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ต้องดันค้างก็ได้นะครับโทษทีนะครับ ดันแล้วก็เขย่าด้วยนะครับถ้า เพื่อให้ได้สำเนียงนะครับ เอาใหม่นะครับสาย 2 ช่อง 13 ดัน 1 เสียงเต็ม ครับ ต่อไป เมื่อกี้สาย 2 นะครับช่อง 13 นะครับ ดัน 1 เสียงเต็มต่อไปสาย 1 ช่อง 10 แล้วก็สาย 2 13 แล้วก็ 10 แล้วก็สาย 3 ช่อง 12 ดันครึ่งเสียง นะครับ ดันแล้วก็ผ่อนลงมานะครับแบบนี้ก็จะเป็น นะครับ แบบนี้ ต่อไปนะครับสาย 3 ช่อง 10 แล้วก็ 12 แล้วก็สไลด์มา 14 นะครับพอเล่นรวมกันนะครับก็จะเป็น นะครับ นะครับ ต่อไป สาย 4 ช่อง 10 นะครับ hammer on มา 12 แล้วก็สาย 3 ช่อง 10 แล้วก็สาย 4 12 นะครับ ต่อไปสาย 3 ช่อง 12 ดันครึ่งเสียงแล้วก็ผ่อน นะครับก็จะเป็น นะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ สาย 3 ช่อง 10 แล้วก็ 12 แล้วก็กลับมา 10 แล้วก็ 12 ครับดันครึ่งเสียง 2 ครั้งแล้วก็เป็นโน้ตสั้น ดันขึ้นไปแล้วก็ใช้ปิกแตนครับ 2 ครั้งนะครับ ก็จะเป็น นะครับต่อไป สาย 3 ช่อง 10 นะครับก็จะเป็น นะครับ นะครับท่อนต่อไปนะครับ สาย 4 ช่อง 12 แล้วก็ 10 แล้วก็ 12 แล้วก็สาย 3 ช่อง 10 แล้วก็สาย 4 12 สาย 3 ช่อง 10 โน้ตสั้น นะครับ เมื่อกี้นะครับเราก็จะได้ นะครับ พอเล่นจริงนะครับตรงนี้จะเป็น นะครับ ท่อนต่อไปนะครับ สาย 2 นะครับ ช่อง 13 ดันเสียงเต็มนะครับเหมือนเดิม สาย 2 ช่อง 13 ดันเสียงเต็ม ดันเสียงเต็มนะครับ แล้วก็สาย 1 ช่อง 10 แล้วก็สาย 2 13 แล้วก็ 10 แล้วก็สาย 3 ช่อง 12 ครับดันขึ้นไปนะครับ ดันขึ้น ครึ่งเสียงนะครับ แล้วก็ ปิกแตะนะครับ พอเล่นรวมกันนะครับจะเป็น นะครับ เล่นจริงก็จะเป็น นะครับ ท่อนต่อไปนะครับ ท่อนต่อไปนะครับสาย 3 ช่อง 10 แล้วก็ 12 แล้วก็กลับมา 10 แล้วก็สาย 4 ช่อง 12 แล้วก็ 10 แล้วก็ 12 นะครับแล้วก็สาย 3 ช่อง 10 นะครับ ก็จะเป็น นะครับพอเล่นต่อกันนะครับกับท่อนเมื่อกี้ก็จะเป็น นะครับตรงนี้นะครับจะเป็นการเข้าโน้ตเร็วนะครับ นะครับตรงนี้ นะครับ นะครับท่อนต่อไปนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นการเล่น blues scale นะครับหรือว่าคล้ายๆ chromatic นะครับ เมื่อกี้เราถึงตรงนี้นะครับท่อนต่อไป ท่อนต่อไปนะครับสาย 4 นะครับช่อง 12 แล้วก็ 11 แล้วก็ 10 นะครับ จะเล่นแบบเรียงนิ้วเลยนะครับ ต่อไปนะครับสาย 5 ก็เหมือนกันครับ 12 11 10 นะครับก็จะเป็น นะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ สาย 5 ช่อง 8 แล้วก็ 10 แล้วก็ 8 แล้วก็ลากโน้ตนะครับออกมาที่ ช่อง 3 นะครับสาย 5 นะครับ พอเล่นต่อเนื่องนะครับก็จะเป็น นะครับลากโน้ตออกมาที่สาย 3 ช่อง 5 นะครับแล้วก็ดีดซ้ำอีกหนึ่งครั้ง นะครับเล่นจริงใหม่นะครับจะเป็น นะครับแล้วก็จบที่สาย5นะครับ สไลด์มาช่องที่5นะครับจาก3นะครับ นะครับแล้วก็จะเข้า ท่อนฮุกนะครับท่อนร้องต่อไปนะครับก็จบนะครับสำหรับการ แนะนำนะครับท่อนโซโล่กลางนะครับเพลงวณิพกนะครับของ คาราบาวนะครับเจอกันใหม่ครับในคลิปหน้านะครับจะมีเพลงอะไรนะครับหรือว่า อยากให้ผมสอนเพลงอะไรนะครับลองคอมเมนต์มานะครับเพลงไหนน่าสนใจนะครับเดี๋ยว จะหยิบมาทำคลิปให้ดูกันนะครับเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ